เยอรมันป่วนหนักม็อบฮือ บุกฐานทัพอากาศ จี้รัฐบาลหยุดส่งอาวุธให้ยูเครน จับตางานนี้ นายกร่วงเก้าอี้หรือไม่ จากที่ดร.ประถมพงษ์นักวิชาการชื่อดังของไทยได้มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์ ประมวลสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครน จากการศึกษาข้อมูลและติดตามสื่อต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ดร.ประถมพงษ์ได้มีการโพสต์ระบุถึงปัญหาสำหรับอเมริกาในยูเครนตอนนี้คือ หนึ่ง วลาดิเมียร์ปูตินเป็นคนใจถึงมากและกล้าหาญมากด้วย สอง ขณะนี้วลาดิเมียร์ปูตินได้สั่งให้กองทัพรัสเซียเตรียมอาวุธนิวเคลียร์แทคติกเอาไว้ พร้อมแล้วอาวุธประเภทนี้สามารถทำลายค่ายทหารอเมริกาในยุโรปได้ราบพนาศูนย์เมื่อไหร่ก็ได้ พอได้เห็นสถานการณ์แบบนี้เมื่อทหารยูเครนถามนายเจคซัลลิวานตรงๆว่าเมื่อไหร่อเมริกาจะส่งกระสุนปืนใหญ่มาให้เสียทีเจคซัลลิวานซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของรัฐบาลอเมริกากลับโกหกออกสื่ออย่างหน้าด้านๆว่าอเมริกาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในยูเครน ขณะที่ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ถึงการชุมนุมของเยอรมันลงใน Blockdit เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้อย่างน่าติดตามว่าชาวเยอรมันสู้รัฐบาลตนเองที่เป็นหุ่นเชิดอเมริกา ชาวเยอรมันจำนวนมากพากันไปประท้วงที่ฐานทัพอากาศแรมสไตน์ของตนเองเพื่อสกัดมิให้รัฐบาลส่งอาวุธไปช่วยยูเครนเพราะกลัวรัสเซียจะถล่มประเทศเยอรมันตามมา คนเหล่านี้ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับรัสเซียแต่รัฐบาลเยอรมันกลับเป็นทาสรับใช้อเมริกาดีๆนี่เองอย่างไรก็ตามในวันเดียวกันดร.ประถมพงษ์ยังมีการเผยแพร่ข้อความที่น่าสนใจอีกประเด็นที่ระบุถึงที่ปรึกษาคนสำคัญของรัฐบาลสหรัฐว่านายเจคซัลลิแวนข่มขู่จีน นายเจคซัลลิแวนซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มทุนยิวไซออนิสต์มาทำหน้าที่ด้านที่ปรึกษาความมั่นคงของรัฐบาลอเมริกาได้ออกมาข่มขู่จีนว่าถ้าจีนช่วยเหลือรัสเซียทางอาวุธยุทโธปกรณ์จะต้องสูญเสียตามมาแน่นอน เจคหน้าจืดคนนี้คงลืมไปว่าจีนก็เป็นมหาอำนาจทางนิวเคลียร์เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่บริษัทจีนขายหมวกนิรภัยให้รัสเซีย ได้บอกว่าสื่อ Politico รายงานว่าฝ่ายบริหารทำเนียบขาวของประธานาธิบดีสหรัฐเร่งรัดด่วนให้ทีมกองกำลังผสมในยูเครนทุ่มสละชีพกำลังพลที่มียกระดับการทำสงครามบุกรุกดินแดนรัสเซียในทันทีก่อนการเยือนยูเครนและโปแลนด์ของประธานาธิบดีสหรัฐ ข่าวกรองสหรัฐเริ่มสังเกตเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของจีนมีแนวโน้มที่น่าตกใจ ซึ่งบ่งชี้หลักฐานว่าบริษัทเอกชนจีนกำลังขายสินค้าทางทหารที่ร้ายแรงมากให้แก่รัสเซีย เช่น หมวกนิรภัยและเสื้อเกราะกันกระสุน วิเคราะห์ว่าสหรัฐดันหลังบริวารทำสงคราม รุมรัสเซียมาหนึ่งปี ให้กู้จนชาติยุโรปในนาโตอาวุธหมดโกดัง เศรษฐกิจพังทั้งแตก ส่วนสหรัฐต้องการสงวนอาวุธตนไว้ไปขายให้ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี ที่การเงินนั้นยังสดใสกว่ายูเครน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม